คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 3 กันยายน 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลชิงแชมป์โลกครับ FIBA World Cup 2023 โดยนี้ครับจะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอเมริกาครับดวลกับทีมชาติลิทัวเนียครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ไปดูผลงานเกมล่าสุดของทีมชาติอเมริกาครับสามารถชนะมอนเตเนโกรไปได้ด้วยสกอร์ 85-73 ครับก็ไม่ได้ถือว่าฟอร์มฉูดฉาดอะไรมากมายครับวันนั้นผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับ 17 แต้ม 3 รีบาวด์ตามมาด้วยสำรองอย่างออสตินรีฟครับ 12 แต้ม 2 รีบาวด์แล้วก็มิเกลบิดเจสครับ 10 แต้ม 2 รีบาวด์สุดท้ายครับสหรัฐอเมริกามีความแน่นอนกว่าในครึ่งหลังครับแม้ครึ่งแรกจะดูทรงไม่ค่อยดีครับ ไปดูที่ทีมชาติลิทัวเนียกันบ้างครับเรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มเทพจริงๆครับเก็บชัยชนะมา 4 เกมรวดครับโดยเกมล่าสุดสามารถเอาชนะทางด้านทีมชาติกรีซไปได้แบบขาดลอยครับด้วยสกอร์ 92-67 ครับผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งทางด้านลิทัวเนียครับเป็นการ์ดตัวเก่งของทีมครับอย่างโจกูไบติสครับ 19 แต้มนะฮะเสริมด้วยฟอร์เวิร์ดของทีมอย่างบรัสไดคิสครับกดไป 18 แต้มกับ 3 รีบาวด์ครับส่วนทางด้านโยนัสวาลานซูนัสครับก็เล่นอยู่ใน NBA กดไป 15 แต้ม 9 รีบาวด์ครับรีบาวด์ได้มากจริงๆครับเอาละครับไปดู 5 ผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ฝั่งทีมชาติอเมริกาครับก็เป็นจาเลนบรอนสันเหมือนเดิมในตำแหน่ง point guard ครับมาจากนิวยอร์กนิกส์ครับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับ shooting guard นะครับเป็นแม่ทัพของทีมครับมาจากทางด้านมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับส่วนแบรนดอนอินแกรมครับ small forward นะฮะช่วยทั้งรุกและรับครับคนนี้มาจากนิวออร์ลีนพิลิแคนส์ครับมิเกลบิดเจสนะฮะ power forward นะครับมาจากบรุกลินเนสและจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับจากเมมฟิสกริซลี่ครับเป็นเซนเตอร์คอยรีบาวด์ใต้แป้นครับ ไปดูผู้เล่นของทางด้านลิทัวเนียกันบ้างครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมชาติที่น่ากลัวมากครับสำหรับบาสชายในปีนี้ครับ point guard เป็นโรคัสจูโคไบติสครับซึ่งเป็นแม่ทัพของทีมครับ shooting guard เป็นมากิริสนอร์มันตัส ส่วนทาดัสสเคเคกิสครับก็รับตำแหน่ง small forward ครับช่วยทั้งรุกและรับนะฮะโดยเฉพาะการเล่นวงในครับและตำแหน่ง power forward ครับรับบทโดยอิกนัสบรัสเดคิสครับ และแน่นอนครับเซนเตอร์คุมวงในคอยรีบาวด์ใต้แป้นและยิงระยะใกล้ครับเป็นมหาเทพอย่างโจนัสวาลานซูนัสครับเล่นอยู่ใน NBA นะฮะทีมนิวออร์ลีนพิลิแคนส์ครับ เอาละฮะจับคู่ match up ในวันนี้ครับก็คงจะต้องเอาเซนเตอร์ทั้งสองทีมมาดวลกันครับจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับผลงานใน FIBA World Cup 2023 อยู่ที่ 11 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง 74% ครับเนื่องจากส่วนใหญ่เป็นการยิงระยะใกล้ครับรีบาวด์ได้ถึง 3.3 ครั้งต่อเกมเทียบกับมหาเทพของทางด้านลิทัวเนียครับเป็นแม่ทัพของทีมอย่างโยนัสวาลานซูนัสครับซึ่งผลงานใน FIBA World Cup 2023 ครับกดไปถึง 14 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง 62% และที่น่าสนใจแบบสุดๆครับโยนัสวาลันซูนัส rebound ต่อเกมได้ถึง 9.8 ครั้งครับถือว่าสูงสุดๆครับแล้วก็มี assist อีก 1 ครั้งครับต่อเกม ซึ่งคู่นี้ถ้าเทียบกันแล้วครับโยนัสวาลานซูนัสไม่ได้เป็นรองจาเรนแจ็กสันจูเนียร์เลยนะฮะทั้งการทำสกอร์แล้วก็การ rebound ใต้แป้นครับมีแค่เปอร์เซ็นต์ field goal เท่านั้นครับที่จาเรนแจ็กสันจูเนียร์นะถือว่าสูงมากๆครับ 74% ครับ ทัศนะของจารย์เจในวันนี้ครับแน่นอนนะผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งครับเทียบอเมริกาไม่ได้อยู่แล้วครับเนื่องจากทั้งหมดครับมาจาก NBA ครับแต่ลิทัวเนียเองครับก็มีของดีอย่างโยนัสวาลันซูนัสครับแล้วก็ผู้เล่น no name อีกหลายคนที่เล่นได้อย่างดีเยี่ยมครับวันนี้แม้สหรัฐอเมริกาจะสามารถชนะลิทัวเนียได้ครับแต่คิดว่าไม่น่าจะชนะได้เกิน 17 แต้มครับวันนี้ชอบมวยรองมากกว่าครับถ้าลิทัวเนียแพ้ครับวันนี้จะแพ้ไม่เกิน 17 แต้มครับยืนฝั่งโยนัสวาลานซูนัสครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ